มาต่อนะครับ ตะกี้ไปโดนปุ่มยกเลิกนะ ผมก็ค่อนข้างอีเดียนเลยนะ แต่มันก็ไม่ได้สกปรกขนาดนั้นหรอก เพราะเราให้กินอาหารไก่นะครับ แล้วก็น้ำ น้ำสะอาดเปลี่ยนอาทิตย์ละครั้งนะ ดูนะครับ เยอะนะ ที่จริงมันก็มีประมาณ ยี่สิบสามสิบ ตัวได้แหละ ก่อนหน้านี้อีกที่ผมเอาไปให้ อ่า ให้พวกมดกระโดด อ่า หนามคู่นะ เป็นโอ้โหหลายตัวเลย คือให้ไปแล้วเนี่ย สามสิบ ตัวได้แล้วมั้ง ตอนนี้ไอ้พวกตัวเล็กๆที่ได้มาตอนแรกมันก็โตหมดแล้วนะ เนี่ยมันได้ประมาณตัวขนาดเนี้ย ตัวขนาดเนี้ย เนี่ยตัวเล็กเนี่ย เนี่ย ตอนนี้มันก็โตเป็นผู้ใหญ่มาหมดแล้ว แล้วก็ไข่เยอะมากนะครับ ที่คุณเห็นเห็นเนี่ย คือจริงๆแล้วผมเอา เอาแยกมาสองกล่องนะ ไอ้ไข่มันนะ ผมเลี้ยงง่ายๆนะ เอา ไอ้เขาเรียกอะไรวะ ถังป๊อปคอร์นอะ ถังป๊อปคอร์นนะ มาตัด แล้วก็ใส่มุ้งลวดนะครับ อันนี้นะครับผมก็ทำการแยกออกมานะ เพื่อจะ เพื่อจะ แยกตัวลูกมันออกมา จะได้เอามาใช้ง่ายๆนะ ดูนะครับวิธีทำผมก็เอา มุ้งลวดมา แปะนะ กาวร้อน ในนี้มีน่าจะเป็นร้อยตัวเหมือนกันนะ เอาจริงๆผมก็ค่อนข้างอีเดียดนะ กลัว ไม่ได้กลัวหรอก คือเคยโดนมันแทะนิ้วนะครับ ตอนเด็กๆนะ ก็เลยกลัวแมลงสาบ นี่ ดูดิ เยอะไหม เยอะมากนะครับ เยอะนะ นี่คือลูกที่มันออกมา ไอตัวใหญ่ๆสุดเนี่ย น่าจะประมาณสอง สองอาทิตย์ละ ตั้งแต่เป็นไข่มา ก็เกือบเกือบเดือนละมั้ง ผมไม่ได้นั่ง เขาเรียกอะไร วิจัยขนาดนั้นนะ ก็ คร่าวๆแล้วกัน ประมาณเดือนหนึ่งมันก็ออกเป็นตัวนะ เป็นตัวเล็กๆจิ๊ดๆเลย ประมาณนี้มั้ง หรือเล็กกว่านี้ อันนี้ก็ประมาณสอง สองอาทิตย์นะ แล้วข้างล่างผมเลี้ยงไว้อีก ทำเป็นไอไอ เอารังไข่เนี่ย มาต่อต่อต่อกัน แล้วก็ใส่ในในโหลแบบเนี้ย นะ อันนี้ผมเอาไว้ใช้นะครับ ก็คือเอาไปให้ เอาไปให้พวกที่อยู่ในหลอดทดลองนะ ก็เลยเลี้ยงต่างหาก ก็หลักการเดียวกันเลย ก็คือเอาไปอาหารไปโรยที่พื้นนะครับ แล้วก็นี่น้ำนะ น้ำให้เขากินนะครับ น้ำนี่ห้ามขาดนะ เท่าที่รู้มาก็คือ น้ำต้องมีตลอดนะครับ ผมว่ามันดีกว่าเลี้ยง เลี้ยงหนอนหนอนนกนะ แต่มันก็ ช่วงแรกๆมันก็จะเหมือนมันต้องรอนะ เราอาจจะต้องซื้อหนอนนกสักสักรอบหนึ่งตอนที่ว่าได้ได้เจ้า เจ้าเลดรันมาแล้วเนี่ย ขึ้นอยู่กับคนคุณด้วยว่าคุณเลี้ยงมดเยอะขนาดไหนนะ แต่อนาคตผมอาจจะ เลี้ยงน้อยลงนะ เพราะว่า มันดูแลไม่ค่อยไหวนะ ตอนตอนแรกๆมันมันว่างไง ช่วงโควิดแรกๆเนาะ มันไม่ได้มีอะไรทำนะ โดนล็อกดาวน์โดนอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้มัน มันเริ่มมีงานเริ่มอะไรมาปกติแล้วนะครับ ก็ทำให้เราไม่ว่าง ไม่ว่างมากนะ กลายเป็น อยากจะแค่จัดตู้สวยๆนะ แล้วก็ เลี้ยงธรรมดา ไม่ได้แบบ ไม่ได้อยากจะ ทำ เลี้ยงแบบเอาไปขายหรืออะไรประมาณนี้นะ แต่ก็อาจจะคิดอยู่นะว่าจะทำ อาจจะเพาะไอเนี่ยขายนะ เน็ตรัน กำลังจะหาแบบกล่องแบบนี้นะ เลี้ยงมันจะได้ ได้เยอะขึ้นนะ แล้ว ไม่รู้ว่า จะขายได้ดีโอเคไหมอะไรอย่างนี้นะ ขายเหยื่อดีกว่า ขายมดมัน ไม่ค่อยสะดวกนะ อันนี้มันมันเลี้ยงง่ายแล้วก็ การขนส่งน่าจะน่าจะโอเคนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ เหมือนพร่ำมานานแล้วนะครับ ก็ ฝากไว้เป็นทางเลือกนะกัน เจ้าเรดรันนะ แล้ว เอาไว้ เวลาให้เรดรันเป็นอาหารจะจะถ่ายคลิปให้ดูแล้วกันเนาะ ว่ามันโหดแค่ไหนนะ เวลา เวลามดมันไล่ไล่กัด โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ